รถเร็วหนึ่งหกแปดนะครับก็ กำลังจะวิ่งผ่านวัดธาตุน้อย ซึ่งมีที่อยู่รถพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่ผมเคยพามา สำรวจเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็เป็นที่อยู่รถที่ มีไว้รองรับ ผู้ที่จะมานมัสการพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่วัดธาตุน้อยหรือมาเที่ยววัดธาตุน้อย แต่รถเร็วหนึ่งหกแปดจะไม่จอดที่สถานีนี้นะครับ จะไปจอดสถานีคลองจันดี ที่อยู่ไม่ห่างกันมากแทนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายยาวไปจน ถ่ายยาวไปจนถึงสถานีคลองจันดีเลยแล้วกันนะครับ
โปรดทราบครับที่นี่สถานีคลองจันดีที่นี่สถานีคลองจันดีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีคลองจันดีก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารและท่านจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
ก็เป็นสถานีที่มีผู้ใช้บริการหนาแน่นนะครับ จุดนี้สามารถต่อ รถไปนครศรีธรรมราชได้อย่างสะดวกเลยนะครับ ไกลทั้งรถส่วนตัวแล้วก็ มีรถสองแถวโดยสารด้วย ก็กำลังขึ้นสินค้ากันอยู่นะครับ ก็จะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
สถานที่สถานีชวางเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับสถานีคลองจันดีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่ความโชคดีขอบคุณครับ อะไรนะ